ผบตร.เผยความคืบหน้าคดีดิไอคอนกรุ๊ปอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผล ทั้งเส้นทางการเงิน การวิเคราะห์บัญชี ส่วนการออกหมายจับล็อตสองอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน โดยสอบปากคำแล้ว หกพัน คน เพื่อแยกผู้ต้องหากับผู้เสียหาย นายกรัฐมนตรีกำชับผบตร.เร่งหาหลักฐานเจ้าหน้าที่เอี่ยวรับสินบนดิไอคอน และรายงานประชาชนให้รับทราบ เพื่อไม่ให้เรื่องถูกกลบเกลื่อนไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันไม่ได้เป็นคนพาเจ้าของเสียงในคลิปรีดเงินดิไอคอนเข้าสู่การเมือง บอกเมื่อก่อนเขาไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ จนถึงเดือนพฤษภาคม พรรคพลังประชารัฐมีมติให้บุคคลดังกล่าวไปทำหน้าที่อื่น ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเผยวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลหารือกรณีนิรโทษกรรม ได้ข้อสรุปให้เป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติที่ต้องตั้งทีมงานดำเนินการตามกรอบของสภา กระทรวงพาณิชย์ขึ้นทะเบียนทุเรียนบางนราสินค้า จี ไอ ตัวใหม่ จุดเด่นเนื้อละเอียด รสหวาน กลมกล่อม มียอดขายสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้มากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท